เรื่องความสามัคคี สุขาสังคัสสะสามัคคี บัดนี้จะแสดงธรรมพรรณนาคำสอนในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นข้อคิดของท่านผู้ฟัง เพื่อท่านผู้ฟังจะได้ถือเป็นแนวปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป เพราะความเป็นอยู่ของคนซึ่งอยู่ร่วมกัน ที่เรียกว่าสังคมในปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วที่สุด ส่วนมากเปลี่ยนแปลงไปในทางไม่สงบ ให้เกิดความเดือดร้อนแก่คนหมู่มาก ผิดไปจากจารีตประเพณีที่ดีงาม อันเนื่องมาจากจิตใจของบุคคลนั้นๆเป็นเหตุ คือคนบางพวก นิยมวัตถุว่าสำคัญยิ่งในชีวิตของแต่ละคน ความนิยมนี้ถ้าเราจะมองแต่ผิวเผินก็เข้าใจว่าดีเลิศ เพราะวัตถุที่เกิดขึ้นนั้นให้สำเร็จความต้องการได้ทันตาเห็น แต่การได้วัตถุมาในอาการเช่นนั้น ผู้เป็นแรงงานในการผลิตไม่มีอิสระ ตกอยู่ใต้อำนาจของผู้สั่ง โดยไม่มีข้อโต้แย้ง เป็นการจำใจต้องทำ บุคคลผู้ทำงานโดยไม่เต็มใจ ย่อมเป็นภัยแก่ผู้สั่ง เพราะคนทุกคนมีสัญชาตญาณแห่งการป้องกันตัว หรือต่อสู้เพื่อความอยู่รอด หรือเพื่อความเป็นอิสระแก่ตัว หาช่องโอกาสอยู่เสมอ เมื่อมีโอกาสเป็นลุกขึ้นต่อสู้ หรือเมื่อถูกกดขี่อย่างหนัก แม้รู้ว่าตนไม่สามารถจะต่อสู้ได้ ก็ต้องต่อสู้ ถ้าคนเหล่านั้นรวมกันเข้ามากๆ ก็จะมีพลังมหาศาล ซึ่งไม่มีใครสามารถจะปราบปรามได้ นั่นก็หมายถึงอวสานของผู้สั่ง ซึ่งสั่งโดยขาดความเห็นอกเห็นใจผู้ถูกสั่ง ดังที่เคยมีมาแล้ว ลักษณะการสั่งดังกล่าวมานั้น เรียกตามสำนวนศาสนาว่า การทำกรรมที่ไม่ดี และให้เกิดความเดือดร้อนในภายหลัง ดังพระพุทธภาษิตในสขาทวัก สังยุตตนิกายว่า ปัจฉาตปติทุกกตัง แปลว่า ความชั่วย่อมเผาผลาญในภายหลัง ความชั่วคือทุจริต ซึ่งต่างโดยประเภทเป็นสาม คือ ความชั่วที่ประพฤติทางกาย มีเบียดเบียนชีวิตร่างกายผู้อื่นเป็นต้น หนึ่ง วจีทุจริต ความชั่วที่ประพฤติทางวาจา มีพูดเท็จเป็นต้น หนึ่ง ความชั่วที่ประพฤติทางใจ มีโลภอยากได้ของผู้อื่น หนึ่ง เหล่านี้เรียกว่าความชั่วทั้งสิ้น ผู้ใดทำความชั่วดังกล่าว ผู้นั้นย่อมถูกความชั่วเผาผลาญในภายหลัง คือหลังจากทำแล้ว จะช้าหรือนาน ก็แล้วแต่อานุภาพของกรรมชั่วนั้น โทษอย่างน้อยๆ อันผู้กระทำจะได้รับ คือความหวาดหวั่นสะพรั่นกลัว ว่าความชั่วที่ตนทำนั้นจะปรากฏแก่ผู้อื่น ใจรู้สึกกลัดกลุ่มอยู่เสมอ ไม่ได้รับความเย็นใจทุกอิริยาบถ นี้ชื่อว่าย่อมเผาผลาญอย่างหนึ่ง อันหนึ่ง จะอยู่ที่ไหน ไปที่ไหน ก็ต้องคอยระวังปกปิดความชั่วที่ตนทำไว้ หาความสะดวกมิได้ เหมือนกาคอยหลบกระสุนฉะนั้น นี้เป็นการเผาผลาญอย่างหนึ่ง อันหนึ่ง พบใครหรือสนทนาปราศัยกับใคร ถ้าได้ยินถ้อยคำผิดปกติของคู่สนทนา ก็รู้สึกตกใจ หรือแสดงพิรุธออกมา โดยเข้าใจว่าคู่สนทนารู้ความประพฤติของตน รู้สึกหยามใจขึ้นมาทันที นี้ชื่อว่าย่อมเผาผลาญอย่างหนึ่ง อันหนึ่ง เมื่อความชั่วนั้นปรากฏขึ้น ตนย่อมได้รับความทุกข์ มีถูกจำจองเป็นต้น นี้ก็ชื่อว่าถูกเผาผลาญอีกอย่างหนึ่ง บุคคลที่ถูกความชั่วเผาผลาญดังกล่าว เพราะนิยมแต่วัตถุอย่างเดียว ทอดทิ้งศีลธรรมโดยสิ้นเชิง เข้าใจว่าศีลธรรมเป็นเครื่องมอมเมาให้คนเพ้อฝัน รอคอยสมบัติต่างๆ อันจะเกิดตามมาภายหลังบ้าง ทำให้คนเกลียดคร้านบ้าง ยิ่งกว่านั้นยังโทษศาสนาว่าทำให้คนหลงงมงาย คนที่เข้าใจอย่างนี้ แสดงว่าไม่รู้เรื่องศาสนาเลย ทึกทักเอาตามอารมณ์ของตน และพูดเอาตามความเข้าใจของตน พระไตรปิฎก สี่สิบห้า เล่ม ซึ่งบรรจุคำสอนของพระพุทธเจ้าบ้าง ของพระอริยสาวกบ้าง ไม่มีบรรทัดไหนสอนให้คนเกลียดคร้านและหลงงมงาย มีแต่สอนให้ขยันหมั่นเพียร มีความอดทน ประกอบอาชีพโดยทางสุจริต ได้เงินทองมาแล้วรู้เก็บรักษา ใช้จ่ายในเมื่อควรใช้จ่าย เว้นจากอบายมุข ทางที่จะให้เกิดความหายนะในด้านการสังคม ทรงแนะนำให้คบหาสมาคมกับคนดี มีศีลธรรมและมีคุณธรรมเป็นกัลยาณมิตร
ให้เว้นบาปมิตร โดยให้เหตุผลว่า กัลยาณมิตร ย่อมแนะนำให้ประพฤติแต่ในทางที่ให้เกิดความสุขใจ และให้เกิดความเจริญตามสมควรแก่ฐานะ ส่วนบาปมิตร ย่อมแนะนำให้ทำแต่ในทางที่เป็นพิษเป็นภัยแก่ตนและผู้อื่น เป็นมูลฐานให้เกิดความเสื่อมเสียเป็นที่สุด คำสอนในพุทธศาสนาเน้นหนักในทางสันติ คือความสงบ ดังพุทธภาษิตความว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสงบในพุทธศาสนา มุ่งเอาความสงบทางกายหนึ่ง ทางวาจาหนึ่ง ทางใจหนึ่ง ในสามทางนี้ทางใจสำคัญที่หนึ่ง เพราะเมื่อใจสงบแล้ว กายวาจาก็สงบด้วย ถ้าใจไม่สงบ กายวาจาก็ไม่สงบ คำว่าสงบดังกล่าวมานั้น ไม่ได้หมายเอาอาการที่อยู่นิ่งเฉยๆ คือไม่ทำ ไม่พูด ไม่คิด หมายถึงการทำที่ไม่เป็นเหตุให้เกิดความกดดันต่างๆ จนผู้ถูกกดดันก่อความไม่สงบขึ้น เช่น ทะเลาะวิวาทกันบ้าง ทำร้ายกันบ้าง หรือทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นบ้าง แม้ผู้นั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น วาจาสงบ หมายถึงคำพูดที่ไม่ทำให้ผู้ฟังต้องเสียทรัพย์สิน หรือต้องแตกจากญาติมิตร หรือฟังแล้วบันดาลโทสะ คำพูดซึ่งมีลักษณะดังกล่าว ไม่ทำให้ผู้ฟังต้องเสียใจ หรือบันดาลโทสะ มีแต่ชวนให้เกิดความสนิทสนมกัน และให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟัง ใจสงบ หมายถึงใจไม่คิดเหตุให้เกิดความไม่สงบ เช่น คิดลักขโมยของผู้อื่น คิดทำร้ายผู้อื่น คิดเนรคุณต่อผู้มีคุณ หรือคิดว่าผลของการทำทุกอย่างไม่มี ความสงบใจนี้ ถ้าเป็นความสงบอย่างสูงสุด หมายถึงใจสงบจากกิเลสตัณหาเป็นขั้นตอน ถึงกิเลสตัณหาหมดไปจากใจโดยเด็ดขาด สังคมของคนมีกิเลสตัณหา และคนทุกคนในสังคมนั้นเป็นกัลยาณปุถุชน สังคมนั้นก็เป็นสังคมมีระเบียบ คือจะทำอะไรจะพูดอะไรก็มีระเบียบ ไม่มีผู้ใดทำหรือพูดให้เสียระเบียบ เมื่อทุกๆอย่างดำเนินไปตามระเบียบ จะมองดูด้วยตาจะฟังด้วยหู ก็ชวนให้เกิดความสนุกเพลิดเพลิน มีความสุขใจ แม้เวลาจะล่วงไปนาน ถ้านึกขึ้นมาก็ยังให้เกิดความสุขใจ นี่เป็นเพียงสังคมของคนมีกิเลสตัณหา ที่เรียกว่ากัลยาณปุถุชน ยังให้เกิดความสุขใจได้ไม่น้อย ถ้าเป็นสังคมของท่านผู้มีกิเลสตัณหาหมดไปเป็นขั้นตอน ตลอดถึงหมดไปโดยสิ้นเชิง ยิ่งทำให้เกิดความสุขใจมากที่สุด ฉะนั้นความสุขใดจะยิ่งไปกว่าความสงบไม่มี สังคมแม้จะมีความสงบและให้เกิดความสุขดังกล่าวก็จริง แต่ถ้าคนในสังคมนั้นไม่ร่วมกายร่วมใจกัน เฉพาะสังคมกัลยาณปุถุชน อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นความไม่สงบขึ้นได้ เพราะความเห็นแก่ตัวหรือไม่เอาพวกพ้อง เพื่อไม่ให้สังคมดังกล่าวต้องเปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงผลของความพร้อมเพรียง ซึ่งเป็นองค์ประกอบช่วยรักษาความสงบไว้ ดังภาษิตที่เป็นหัวข้อเทศนากันนี้ว่า สุขาสังคัสสะสามัคคี แปลว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข การรวมกันเป็นหมู่เป็นพวก จะเป็นเพราะร่วมสกุล ร่วมอาชีพ ร่วมหน้าที่การงาน หรือเพราะเหตุอื่นๆก็ตาม เมื่อมีความสามัคคีปรองดองกัน เรียกว่าความพร้อมเพรียง คือความสามัคคี ความสามัคคีแบ่งเป็นสองประเภท คือกายสามัคคี ได้แก่ความพร้อมเพรียงกันทำงานด้วยกาย จิตสามัคคี ได้แก่ความพร้อมเพรียงมีใจเป็นสมุฏฐาน เช่นมีความคิดที่จะสร้างสรรค์ความเจริญตรงกัน ตัวอย่างความสามัคคีซึ่งให้ผลเป็นสุข มีร่างกายของคน อวัยวะแต่ละอย่างมีหน้าที่บริหารร่างกาย เช่น ปอด สูบอากาศเข้าไปบำรุงโลหิต หัวใจฉีดโลหิตปรุงเข้าไปตามอวัยวะ กระเพาะอาหารย่อยของที่บริโภคเข้าไปเป็นโลหิตหล่อเลี้ยงร่างกาย ลำไส้ถ่ายกากอาหารที่ใช้ไม่ได้แล้วออกมา ไตถ่ายของเสียออกจากโลหิตเป็นต้น ถ้าอวัยวะเหล่านี้เป็นไปพร้อมเพรียงกัน ร่างกายก็มีความสุข ถ้าไม่ทำหน้าที่ของตน คือไม่พร้อมเพรียงกัน ร่างกายก็ป่วยไข้ไม่สบาย ในหมู่คนก็เช่นกัน ครอบครัวหนึ่งหนึ่งมีสมาชิกอย่างน้อยสองคน หรือครอบครัวที่มีสมาชิกมาก สมาชิกของครอบครัวแต่ละคนต่างก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำ เพื่อให้ครอบครัวดำรงอยู่และเจริญต่อไป สมาชิกแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตนไม่ให้บกพร่อง เช่น ครอบครัวชาวนา ผัวมีหน้าที่ไถ คราด เมียมีหน้าที่ทำอาหารนำไปส่งยังที่ทุ่งนา ลูกมีหน้าที่เลี้ยงวัวหรือควาย หรือเฝ้าบ้านเมื่อกินข้าวแล้ว ทั้งผัวและเมียช่วยกันปักดำหรือหว่าน เมื่อปักดำเสร็จแล้ว ทั้งผัวและเมียช่วยกันเกี่ยว
ผลัดกันไปดูข้าวในนาตลอดถึงเก็บเกี่ยวและนวด แล้วเก็บขึ้นยุ้งฉาง ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย เมื่อเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางแล้ว ทั้งผัวเมียหันหน้าปรึกษากันว่า ควรเก็บไว้เท่าไหร่ ควรขายเท่าไหร่ ขายได้เงินแล้ว ควรเอาไปลงทุนหรือฝากธนาคารอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อคนในครอบครัวพร้อมเพรียงกันดังกล่าว แรงที่ลงไปก็ได้ผลให้เกิดความปลื้มใจ และให้ครอบครัวมีหลักฐานมั่นคงต่อไป นี้เป็นผลของความสามัคคีในครอบครัวหลายครอบครัวที่อยู่รวมกันเป็นหมู่ เรียกว่าหมู่บ้าน แต่ละครอบครัวจะต้องมีธุระการงานเกิดขึ้นในวันใดวันหนึ่ง เมื่อครอบครัวหนึ่งจะปลูกบ้านใหม่ เพื่อนบ้านก็สละเวลาของตนมาช่วยคนละอย่างสองอย่าง การปลูกบ้านก็จะสำเร็จโดยเร็ว การช่วยเหลือกันนี้เป็นการผูกใจของกันและกันไว้ ชวนให้นึกถึง นอกจากนี้ ความสามัคคีของชนในหมู่บ้านนี้ ยังเป็นเกราะหรือเป็นกำแพงป้องกันหมู่บ้านของตนได้เป็นอย่างดี เพราะคนภายนอกเมื่อได้ทราบว่า คนในหมู่บ้านนั้นมีความสามัคคีปรองดองกัน ก็เกิดเกรงขาม ไม่กล้ารบกวนให้เกิดความเดือดร้อนและเสียหาย ยิ่งเป็นความพร้อมเพรียงของคนระดับชาติด้วยแล้ว ผลดีย่อมเป็นของชาติ แม้จะมีพลเมืองน้อย ก็สามารถชนะประเทศที่มีพลเมืองมาก ซึ่งไม่สามัคคีกัน ปล่อยให้ความสามัคคีเป็นกรณียะ อันคนหลายคนรวมกันปฏิบัติ คนหลายคนย่อมต่างรูปและต่างใจ ย่อมสำรวมกาย วาจา ใจได้มากน้อยต่างกัน ผู้ใดในหมู่ไม่รักษาใจให้บริสุทธิ์ ปล่อยให้สังกิเลสธรรมอันเป็นปฏิปักษ์ต่อสามัคคีเข้าครอบงำดวงจิต ทั้งไม่มีธรรมะคือกำลังข่มจิตไว้ให้อยู่ และสัญญมะคือกำลังสำรวมกาย วาจา มิให้เป็นไปตามอารมณ์ แสดงกิเลสออกมาภายนอก ผู้นั้นย่อมทำลายสามัคคีให้แตกร้าว และทำลายความสุขด้วย ผู้มีพระภาคจึงทรงสอนให้ทำตบะ คือเพียรเผากิเลสอันมีอยู่ในสันดานให้เบาบางหรือหมดไป กิเลสที่ทำลายความสามัคคีนั้น เช่น ตัณหาทั้งสามคือ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ตัณหาแปลว่าความอยาก กามแปลว่าความใคร่ เหตุให้เกิดความใคร่คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ คือสิ่งที่ถูกต้องกาย อันเป็นที่ชอบใจ ซึ่งเรียกว่าวัตถุกาม คือวัตถุให้เกิดความใคร่ เมื่อใจได้วัตถุกามที่ชอบใจแล้ว กิเลสกามซึ่งเป็นของภายในก็ฟูขึ้น รับเอาวัตถุกามสะสมไว้ในใจ คนที่สะสมวัตถุกามไว้ในใจมากเท่าใด ก็ยิ่งมีโทษมากเท่านั้น เพราะกิเลสกามเจริญขึ้น เมื่อกิเลสกามเจริญขึ้น ย่อมทำให้ทำความชั่วได้ต่างๆ เช่น ฆ่าเขาบ้าง ลักขโมยของเขาบ้าง ประพฤติผิดจารีตประเพณีในทางเพศบ้าง พูดโกหกหลอกลวงผู้อื่นบ้าง พูดยุยงให้เขาหมางใจกันบ้าง ให้แตกร้าวกันบ้าง พูดคำหยาบบ้าง พูดไม่มีต้นไม่มีปลายบ้าง คิดจะเอาของผู้อื่นบ้าง คิดทำร้ายผู้อื่นบ้าง เห็นผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิดบ้าง ลักษณะการดังกล่าวมานั้น ถ้ามีอยู่ในบุคคลผู้มียศตำแหน่งหน้าที่การงานสูง ก็ทำให้เกิดทุกข์แก่คนหมู่มาก หรืออาจขายชาติได้ดังที่เคยมีมาแล้วในอดีต หรือปัจจุบัน หรือจะมีต่อไปในอนาคต นี้เป็นอาการของกามตัณหา คือความอยากในกาม ความอยากเป็นโน่นเป็นนี่ คือเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็อยากเป็นอย่างโน้นอีกต่อไป มีอยู่แล้วเท่านี้ ก็อยากมีมากขึ้นไปอีก ไม่มีเวลาอิ่ม ไม่มีเวลาพอ ดังพระพุทธภาษิตมาในอรรถกถาธรรมบทว่า นัตถิตัณหาสมานาที แปลว่า แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ธรรมดาแม่น้ำย่อมมีเวลาเต็ม เวลาพร้อง และเวลาแห้ง ส่วนตัณหาคือความอยาก ไม่มีเวลาเต็ม ไม่มีเวลาล้น ไม่มีเวลาแห้งพร้องอยู่เป็นนิจ บุคคลผู้เป็นทาสแห่งตัณหา แม้จะได้สมบัติมหาศาล หรือจะได้อิสริยยศมากเท่าไหร่ ก็ไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักอิ่ม ได้เท่านี้แล้วก็ยังทะยานอยากแสวงหาให้ได้มากขึ้นไปอีก เพราะสันดานของคนและสัตว์พร้องอยู่เป็นนิจ คือโลภอยากได้ตลอดกาล นี้เป็นลักษณะของภวะตัณหา วิภวะตัณหาคือความอยากไม่เป็น อยากไม่มี กล่าวคือ อยากให้สิ่งที่มีอยู่แล้วหมดไป อยากให้สิ่งที่เป็นอยู่แล้วสิ้นไป เช่น คนบางคนไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากตาย บางคนอยากฆ่าตัวตายเพราะหนีปัญหา บางคนอยากทำลายผู้อื่นให้สิ้นไปจากโลก บางคนอยากทำลายทรัพย์สมบัติของผู้อื่น ทั้งหมดนี้เป็นอาการของวิภวะตัณหา ตัณหาทั้งสามประการนี้เป็นรากเหง้าของความไม่สงบ เป็นเหตุให้เกิดความแตกแยกในหมู่คน เป็นเหตุให้เกิดการเบียดเบียนกัน และเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์นานับประการ ถ้าบุคคลใดสามารถกำจัดตัณหาเหล่านี้ให้เบาบางหรือหมดสิ้นไปได้ บุคคลนั้นย่อมเป็นผู้มีใจสงบ และเป็นเหตุให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ เมื่อคนในสังคมต่างมีใจสงบ มีเมตตาต่อกัน มีการสำรวมกาย วาจา ใจ มีขันติอดทนต่อกัน และมีความพร้อมเพรียงร่วมแรงร่วมใจกันทำกิจการงานต่างๆ สังคมนั้นย่อมมีแต่ความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น ความสามัคคีจึงเป็นธรรมอันสำคัญยิ่ง เป็นรากฐานแห่งความสงบสุข และความเจริญของหมู่คณะ ของสังคม และของชาติบ้านเมือง สมดังพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่า สุขาสังฆัสสะสามัคคี แปลว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข ดังวิสัชนามาด้วยประการฉะนี้